รีวิวนะครับ วันนี้จะมา รีวิวเจ้าตัว NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี อาร์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ พลังธรรมชาติครับมาเปิดโลกเปลี่ยน รีวิว รถกลางธรรมชาติเลยนะฮะกลางทุ่งนาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พลังธรรมชาติครับ ตัวแรงยุค เก้าสิบ สายสองทีฮะ ไม่ควรพลาดเจ้าตัวนี้ พอเปิดโลกเปลี่ยน ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ